หญิงคนหนึ่งที่เคยอยู่เคียงข้างพระเจ้าจูมงมาตั้งแต่ยุคบุกเบิก แต่หลังจากที่แต่งตั้งยูริเป็นรัชทายาทกลับถูกลดบทบาทไปจากหน้าประวัติศาสตร์โกกูรยอ เธอคนนั้นชื่อโซซอโน หญิงแกร่งที่อาจจะเป็นผู้ร่วมก่อตั้งอาณาจักรตัวจริง ซึ่งมีเบื้องหลังมากกว่าที่พงศาวดารอยากให้เราเชื่อ คลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จักโซซอโนแบบหมดเปลือก ทั้งด้านที่ถูกบันทึกไว้ และด้านที่ถูกซ่อน และนี่จะปูทางไปสู่คำถามใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์ ก่อนอื่น ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิป กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ และถ้าพร้อมแล้วไปฟังเรื่องราวสุดเข้มข้นกันเลยค่ะ พระนางโซซอโน เป็นธิดาของยอนทาบัล ผู้นำที่มั่งคั่งและมีอิทธิพลแห่งแคว้นจอร์บอน โซซอโนเกิดประมาณ 66 ปีก่อนคริสตกาล แต่เดิมเคยแต่งงานกับชายที่ชื่ออูเท ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์พูยอ แต่ไม่ได้เป็นโอรสโดยตรงของกษัตริย์ พวกเขามีบุตรชายด้วยกัน2คนคือบิรูและอนโจ อย่างไรก็ตามเมื่ออูเทเสียชีวิตลง ทิ้งให้โซซอโนต้องรับบทเป็นหญิงม่ายและผู้นำชนเผ่า ดูแลทั้งลูกๆและผู้คนในจอบอนด้วยตนเอง เมื่อจูมงเดินทางมาถึงจอบอน โซซอโนมองเห็นโอกาสที่จะร่วมมือกับชายหนุ่ม ผู้มีบารมีผู้นี้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับชุมชนของนาง ในขณะที่จูมงเองก็ได้รับความช่วยเหลือทางด้านทรัพยากรและกำลังคนจากโซซอโน ที่เป็นผู้นำท้องถิ่นที่ทรงอิทธิพล การร่วมมือของทั้งสองจึงลงเอยด้วยการสมรสเชิงพันธมิตร เพื่อสร้างเสถียรภาพใหม่ให้แคว้น ตามบันทึกของพงศาวดารเกาหลีอย่างซัมกุกซากี ประวัติศาสตร์3อาณาจักร ได้กล่าวถึงบทบาทของโซซโนไว้อย่างชัดเจนว่า นางได้ทุ่มเททรัพย์สมบัติส่วนตัว และความพยายามอย่างใหญ่หลวง เพื่อช่วยจูมงสร้างอาณาจักรโกกูรยอ ด้วยความร่วมมือระหว่างจูมงและโซซโน ทำให้ทั้งสองสามารถปราบปรามหัวเมืองเล็กๆโดยรอบ และสร้างฐานอำนาจขึ้นในแดนจอร์บอนได้สำเร็จ ในที่สุด 37 ปีก่อนคริสตกาล จูมงประกาศสถาปนาอาณาจักรโกกูรยออย่างเป็นทางการ โดยมีโซซโนอยู่เคียงข้างในฐานะพระมเหสี การก่อตั้งโกกูรยอครั้งนี้ ถือเป็นผลงานร่วมกันระหว่างจูมงและโซซโน เพราะจูมงมีความสามารถทางด้านการทหารและการศึก ในขณะที่โซซโนนั้นมีความสามารถด้านการปกครองและทรัพยากรของบ้านเมือง สองสิ่งนี้ผสานกันกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงของราชอาณาจักรใหม่ หลายปีผ่านไปหลังการก่อตั้งโกกูรยอ เหตุการณ์สำคัญที่เขย่าราชสำนักก็เกิดขึ้น เมื่อยูริ โอรสที่จูมงทิ้งไว้ในพูยอปรากฏตัวขึ้น จูมงแสดงความยินดีและโอบกอดต้อนรับยูริ พร้อมทั้งแต่งตั้งให้ยูริเป็นรัชทายาทในทันที การกลับมาของยูริจึงเปลี่ยนสถานการณ์ในราชวงศ์อย่างมาก เพราะแต่เดิมนั้นพระนางโซซโนและราชบุตรของนาง บีรูและอนโจถือเป็นรัชทายาทโดยพฤตินัยของจูมง แต่เมื่อมีโอรสสายตรงปรากฏตัวขึ้น สิทธิ์ในการสืบราชบัลลังก์ย่อมตกแก่ยูริผู้เป็นโอรสหัวปี การประกาศตั้งยูริเป็นรัชทายาททำให้โซซโนและบุตรชายของนางเกิดความกังวลใจ ในบันทึกเล่าว่าเมื่อจูมงกอดต้อนรับยูริและประกาศให้เขาเป็นรัชทายาท บีรูและอนโจที่ยืนอยู่ข้างๆถึงกับมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก พวกเขาเกรงว่าการมาของยูริจะทำให้อนาคตของตนเองในโคกุรยอริบหรี่ลง พีรูและอนโจรู้สึกผิดหวังอย่างมากกับการตัดสินใจของจูมง เพราะจูมงเองก็เคยถูกคุกคามถึงชีวิตโดยเจ้าชายหลายคนในแคว้นพูยออย่างแทโซ และพวกเขาก็กลัวว่าอาจจะถูกคุกคามจากยูริ ซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นรัชทายาทเช่นกัน หลังจากครุ่นคิดพีรูและอนโจจึงพูดกับแม่ว่า ถ้าพี่ชายยูริได้เป็นกษัตริย์ พวกเขาก็ต้องใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานในทุกๆวัน หากต้องอยู่ในโคกุรยออย่างไร้ศักดิ์ศรี สู้ย้ายลงใต้ไปสร้างประเทศใหม่ไม่ดีกว่าหรือ แม่ของพวกเขาก็ตอบว่า แม่ก็คิดเหมือนพวกเจ้า หากมีประชาชนที่พร้อมติดตามเรา การสร้างประเทศใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร เรื่องนี้มีบันทึกบางฉบับระบุว่ายูรีทรงออกล่าสัตว์นอกวังหลายครั้งหลังได้เป็นรัชทายาท และทุกครั้งมักจะมีขุนนางบางคนหายสาบสูญ คล้ายกับว่าเกิดการกวาดล้างผู้อาจจะคิดแข็งข้อ อย่างไรก็ดีข้อมูลนี้มาจากการวิเคราะห์ของนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ซึ่งไม่ได้ปรากฏอย่างตรงไปตรงมาในพงศาวดารดั้งเดิม ในที่สุดโซซโนจึงตัดสินพระทัยครั้งใหญ่ ประกาศตัดสัมพันธ์กับจูมงในเชิงส่วนพระองค์ และที่สำคัญคือตัดสินใจนำพรรคพวกของตนออกจากอาณาจักรโคกุรยอไปโดยสิ้นเชิง นางรวบรวมบริวารและผู้ภักดีต่อฝ่ายตน อันได้แก่กลุ่มขุนนางและประชาชนส่วนหนึ่งของโคกุรยอที่สนับสนุนนางและราชบุตรของนาง แล้วอพยพย้ายถิ่นฐานลงใต้ ขบวนของโซซโนเดินทางข้ามแม่น้ำชองซอนและแม่น้ำแทดง กลุ่มของอนโจเดินทางจนถึงฮันซาน เขาและขุนนางขึ้นไปบนภูเขาสูงเพื่อมองหาสถานที่ที่ประชาชนสามารถตั้งถิ่นฐานได้ โดยบิรูมีความเห็นว่าเมื่อสร้างประเทศแล้วก็จำเป็นจะต้องติดต่อกับประเทศรอบข้าง ดังนั้นการตั้งประเทศใกล้ทะเลน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี แต่ขุนนางก็คิดต่างพร้อมเสนออีกทางหนึ่งว่า ให้เลือกที่มีแม่น้ำใหญ่ล้อมรอบทางเหนือ มีภูเขาสูงทางตะวันออก มีทุ่งกว้างอุดมสมบูรณ์ทางใต้ และมีทะเลใหญ่ทางตะวันตก แม้จะเป็นพื้นที่ที่ดูยากลำบาก แต่ก็มีข้อดีมากมาย หาพื้นที่แบบนี้อีกคงยาก เราควรตั้งเมืองหลวงที่นี่ไม่ดีกว่าหรือ อนโจนั้นก็มีความคิดเช่นเดียวกับพวกขุนนาง ท้ายที่สุด พีรูจึงตอบว่า ถ้าความคิดเห็นต่างกันก็คงต้องแยกทางกันไป เราแต่ละคนควรตั้งประเทศที่ที่ต้องการเถอะ ดังนั้นโซโซโนจึงให้บุตรทั้งสองแยกกันไปสร้างเมืองใหม่ของตนเอง จากนั้นปีรูจึงพาผู้คนบางส่วนไปยังมีจูฮนที่อยู่ใกล้ทะเล ส่วนอนโจตั้งเมืองหลวงที่วิเลซองทางใต้ของแม่น้ำ และก่อตั้งอาณาจักรขึ้นโดยใช้ชื่อว่าชิปเจ เพื่อเป็นเกียรติแก่ขุนนางทั้ง10ที่คอยช่วยเหลือเขา การสร้างชุมชนใหม่ทั้งสองแห่งนี้ดำเนินไปด้วยดี ภายใต้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ของโซซอโนผู้เป็นมารดา นางมอบทั้งทรัพย์สินและกำลังพลที่ติดตามมา เพื่อช่วยบุตรทั้งสองสร้างบ้านเมืองใหม่อย่างเข้มแข็ง แต่ทว่าทำเลที่ตั้งของเมืองมีชูฮล คาดการณ์ว่าคืออินชอนปัจจุบัน ที่เจ้าชายบิรูนั้นเลือกเป็นพื้นที่ชายฝั่ง มีน้ำเค็มและดินเลน ทำให้เพาะปลูกได้ยากและเกิดโรคระบาดได้ง่าย ในขณะที่เมืองของเจ้าชายอนโจบริเวณลุ่มแม่น้ำฮัน มีความอุดมสมบูรณ์ และตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีกว่า ไม่นานนักเมืองของบิรูก็ประสบปัญหาขาดแคลนพืชผลและทรัพยากร จนผู้คนเริ่มอพยพย้ายไปอยู่กับอนโจที่วีเรซอง บิรูเองรู้สึกละอายและสิ้นหวังจึงตรอมใจตายในที่สุด ในบันทึกบางฉบับว่าเขาจบชีวิตด้วยตนเอง หลังจากเจ้าชายบิรูสิ้นพระชนม์ ผู้คนจากเมืองมีชูฮนที่เคยอยู่ภายใต้การปกครองของพระองค์ ก็อพยพเข้ามารวมกับชุมชนของเจ้าชายอนโจ ทำให้อนโจมีทั้งพลเมืองและขุนนางเพิ่มขึ้นอย่างมาก เดิมทีอนโจเรียกชุมชนของตนว่า10ขุนพลหรือชิปเจ ตามจำนวนขุนนาง10คนที่ติดตามมา และเมื่อรวมกำลังกับฝ่ายของบิรูแล้ว จำนวนขุนนางและผู้คนเพิ่มขึ้นอย่างมาก จึงเปลี่ยนชื่ออาณาจักรเป็นแพ็กเจ ซึ่งหมายถึงอาณาจักรร้อยขุนพล อนโจประกาศสถาปนาอาณาจักรแพ็กเจอย่างเป็นทางการที่เมืองวีเดซอง เมื่อ 18 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งคาดว่าตั้งอยู่บริเวณที่เป็นกรุงโซลในปัจจุบัน และสุดท้าย อนโจก็ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกแห่งแพ็กเจ ส่วนพระนางโซซอโนผู้เป็นมารดาได้รับการยกย่องให้ดำรงตำแหน่งพระพันปีหลวง หรือผู้สำเร็จราชการฝ่ายในของราชวงศ์ใหม่ และเนื่องจากพ่อบุญธรรมของอนโจ คือจูมงผู้ก่อตั้งโกกุรยอ มาจากปูยอ เขาจึงใช้พูยอเป็นนามสกุลของราชวงศ์ ดังนั้นกษัตริย์แห่งแพ็กเจทุกพระองค์เมื่อขึ้นครองราชย์จะประกอบพิธีบูชาที่ศาลเจ้าของทงมยองวังผู้เป็นบรรพบุรุษ เพื่อเน้นย้ำว่ารากเหง้าของราชวงศ์มาจากพูยอ และเพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างราชวงศ์กับขุนนาง อีกทั้งเมืองหลวงที่อนโจเลือกก็คือฮันซอง ซึ่งปัจจุบันเชื่อว่าเป็นบริเวณปุงนับโทซอง ที่ตั้งอยู่ริมทุ่งใกล้แม่น้ำฮันในเขตซงพากรุงโซล โซซอโนมีบทบาทอย่างสูงในการสร้างบ้านเมืองใหม่ทางใต้ พระนางคอยอยู่เบื้องหลังค้ำจุนพระเจ้าอนโจในช่วงแรกเริ่ม ทั้งในด้านการเงิน การเมือง และการรวมผู้คนจากหลายกลุ่มให้กลายเป็นปึกแผ่น เอกสารทางประวัติศาสตร์ของเกาหลีระบุว่าชาวแพ็กเจให้ความเคารพต่อพระนางโซซอโนอย่างมาก ถือพระนางเป็นมารดาแห่งรัฐผู้ให้กำเนิดบ้านเมือง และมีการจัดพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณของพระนางเป็นประจำทุกปีที่นครวีเรซอง ถือเป็นเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งสะท้อนว่าโซซอโนได้รับเทิดทูนในฐานะบุคคลผู้ร่วมสร้างชาติใหม่ ไม่ต่างจากบทบาทที่เคยมีในการก่อตั้งโคกูรยอ ตามบันทึกของซัมกุกซากี พระนางโซซอโนสิ้นพระชนม์ในปีที่ 6 ก่อนปีคริสตกาล สิริอายุได้ 61 พรรษา ตรงกับปีที่ 13 แห่งรัชกาลพระเจ้าอนโจ โอรสองค์รองของนางและกษัตริย์องค์แรกของแพ็กเจ ชาวแพ็กเจยุคหลังได้สถาปนาสถานะของพระนางเป็นพระราชมารดาผู้ศักดิ์สิทธิ์และให้การสักการะอย่างสูงส่ง ทั้งนี้เพราะพวกเขาตระหนักดีว่า หากไม่มีการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยวของโซซอโน ที่จะนำผู้คนลงใต้ อาณาจักรแพ็กเจก็คงไม่อาจบังเกิดขึ้นได้เลย และนี่คือบทสรุปของโซซอโน หญิงแกร่งผู้ร่วมก่อตั้งโกคูรยอ และผู้วางรากฐานให้กับแพ็กเจ ในคลิปหน้าเราจะพาคุณไปเปิดโปงอีกหนึ่งปริศนาที่สั่นสะเทือนวงการประวัติศาสตร์เกาหลี ยูริ เขาคือรัชทายาทสายเลือดแท้ของจูมงจริงหรือไม่ ประเด็นนี้คือสิ่งที่นักประวัติศาสตร์รุ่นใหม่กำลังตั้งคำถาม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเรามาไขความลับนี้ไปพร้อมกันค่ะ